ความศรัทธาที่แท้จริงและศรัทธาเพื่อหวังผล ความศรัทธาไม่ใช่การรอคอย แต่คือการเปลี่ยนแปลงตนเองในทุกวัน แม้เส้นทางจะมีขวากหนาม แต่ศรัทธาที่แท้จริง จะก้าวผ่านไม่ใช่การหลบเลี่ยง หลายครั้งที่เราพูดถึงคำว่าศรัทธา เรามักจะนึกถึงความเชื่อ ความมั่นใจ และการมอบใจให้กับสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หลายคนอาจนึกถึงการกราบไหว้บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การสวดมนต์ การทำบุญ หรือแม้แต่เป้าหมายในชีวิต แต่แท้จริงแล้วศรัทธา มีหลายระดับหลายมิติ บางครั้งเราศรัทธาด้วยความจริงใจบริสุทธิ์ แต่บางครั้งก็อาจเป็นเพียงศรัทธาที่มีเงื่อนไข มีความหวังผลตอบแทนแอบแฝงอยู่ แต่หากเรามองลึกลงไปศรัทธาไม่ใช่แค่การกระทำภายนอก หากคือพลังที่เกิดจากหัวใจของเรา เป็นพลังที่หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณ และกำหนดทิศทางชีวิต ศรัทธาที่แท้จริงเปรียบดังน้ำใสที่ไหลออกจากภูเขาบริสุทธิ์ไม่เจือปน ศรัทธาที่แท้จริงคือความเชื่อมั่นที่เกิดขึ้นจากใจที่มั่นคง รู้และเห็นคุณค่าในสิ่งที่เราศรัทธาโดยไม่หวังผลตอบแทน ไม่ได้ทำเพื่อจะได้สิ่งใดมา แต่เป็นการเชื่อด้วยจิตใจอันลึกซึ้ง หรือสัมผัสได้ถึงความจริงความงดงาม หรือพลังแห่งความดี เช่นการกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยความเคารพ การสวดมนต์ด้วยความสงบ ศรัทธาแท้จริงทำให้ใจสงบ เพื่อเชื่อมโยงจิตกับความดีงาม แม้ไม่ได้สิ่งใดตอบแทน ลองนึกถึงเมื่อเราทำบุญแล้วรู้สึกอิ่มใจ แม้ไม่มีใครเห็น ไม่ได้ขอพร แต่แค่ได้ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ จิตใจก็สงบมีพลัง นั่นคือศรัทธาที่แท้จริง ศรัทธาเช่นนี้จะค่อยๆสร้างพลังงานบวกในชีวิต และกลายเป็นพลังแห่งจิตนำทางไปสู่ความมั่นคงภายใน ในทางกลับกันศรัทธาเพื่อหวังผล มักเกิดขึ้น เพราะใจเรายังไม่มั่นคง ยึดติดในสิ่งที่อยากได้ ความกลัวหรือความไม่มั่นคงภายใน จึงศรัทธาเพื่อต้องการสิ่งตอบแทน เช่นการบนบานศาลกล่าว โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าได้สิ่งที่อยากได้ฉันจะเชื่อ ศรัทธาเช่นนี้แม้จะเป็นแรงผลักดัน แต่ก็เปราะบาง เพราะเมื่อไม่ได้สิ่งที่หวัง ความศรัทธาก็สั่นคลอน และบางครั้งถึงขั้นหมดศรัทธาเลยทีเดียว อย่างเช่นคนที่ไปว่า ขอให้ถูกหวยงวดนี้ แต่เมื่อไม่ถูก กลับกล่าวว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์จริง นั่นแสดงว่าศรัทธานั้นไม่ได้หยั่งรากอยู่ในจิตใจจริงๆ ศรัทธาที่แท้จริงจะสร้างความสงบ สร้างพลังภายในจิต มีจิตใจมั่นคง แม้ไม่ได้สิ่งตอบแทน ส่วนศรัทธาเพื่อหวังผล ใจจะขึ้นลงตามสิ่งที่ได้หรือไม่ได้ แม้นบางครั้งจะได้สิ่งที่ขอมา ก็เหมือนเงา ไม่ยั่งยืน ไม่ทำให้จิตใจเข้มแข็งจริงๆ เหมือนการเดินทางบนทางยาวไกล คนที่ศรัทธาแท้จริง เขาเดินด้วยใจมั่นคง ถึงทางจะไกลก็ยังเดินต่อได้ แต่คนที่ศรัทธาเพื่อหวังผล เดินได้แค่ช่วงแรก หากไม่เห็นสิ่งที่หวังก็หยุดกลางทาง การเชื่อด้วยใจ การเห็นจริงด้วยปัญญา ไม่ใช่เพียงเพราะอยากได้ผลลัพธ์ ลองถามตัวเองว่าที่เรากำลังศรัทธาอยู่นี้ เป็นศรัทธาที่แท้จริงหรือศรัทธาเพื่อหวังผล ถ้าเป็นศรัทธาที่แท้จริง มันจะทำให้เราสงบ แม้นยังไม่ได้สิ่งที่หวัง ใจก็ยังมีพลัง แต่ถ้าเป็นศรัทธาเพื่อหวังผลเราจะกังวลกระวนกระวาย และอาจผิดหวังได้ง่าย เราจะเปลี่ยนศรัทธาเพื่อหวังผล ให้กลายเป็นศรัทธาที่แท้จริงได้อย่างไร ให้สังเกตใจตนเองเมื่อเราขอพรหรือทำบุญให้ถามว่าเราทำบุญเพราะอะไร ให้ฝึกขอบคุณ แม้นไม่ได้สิ่งที่หวังก็ขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพราะอย่างน้อยก็ได้พลังใจ ให้ฝึกทำสิ่งที่ดีโดยไม่มีเงื่อนไข เช่น ทำบุญโดยไม่โพสต์ลงโซเชียล สวดมนต์โดยไม่ขอสิ่งใด แต่สวดเพื่อใจสงบ เพิ่มปัญญาศึกษาธรรมะ ฟังคำสอน เพื่อให้ศรัทธามีรากฐานมั่นคง ไม่ใช่เพียงความอยาก สุดท้ายแล้วศรัทธาทั้งสองแบบไม่ใช่สิ่งผิด ศรัทธาเพื่อหวังผลอาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของเส้นทาง แต่สิ่งสำคัญคือเราจะก้าวต่อไปให้ถึงศรัทธาที่แท้จริงได้หรือไม่ เพราะเมื่อถึงจุดนั้นศรัทธาจะไม่ใช่เพียงความเชื่อที่หวังเพียงสิ่งตอบแทน แต่คือพลังที่ทำให้จิตใจเราสงบมั่นคงและศรัทธาในความดีงามที่แท้จริง เมื่อมีศรัทธาที่แท้จริง ชีวิตเราจะเต็มไปด้วยแสงสว่าง แม้เส้นทางจะยาวไกล แต่จิตใจจะไม่หวั่นไหว เพราะเรารู้ดีว่าศรัทธาที่แท้จริงอยู่ในจิตในใจของตัวเราเอง